โอ้ยละนอ พระคุณ เอาอันนี้ละว่าเด้อ สาธุ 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 พุทธคุณัง ธัมมคุณัง อะระหัง พุทโธ ธัมโม สังโฆ คุณพระพุทธายกขึ้นเพียงตา ละว่าสาธุเด้อ คุณพระธรรมพันน้อยยกขึ้นเพียงเก้า คุณพระสังฆเจ้าผู้ข้ายกไว้เหนือเศียร ผู้ข้าเรียนลำก่อน ผู้ข้าเรียนลำก่อน คุณครูสอนของผม คุณบิดามารดา ทั้งเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง ทั้งเจ้าแม่ธรณี สาธุแท้มาเป็นสักขีแน่เด้อ ให้มาเป็นสักขีจงมาตั้งมาลำในคืน โอ้ยละนอ พระคุณ มาเด่นนาง เป็นว่าเด่นนาย สาธุเด้อ ผู้ขยอมือว่าเป็นคุณครูทุกอย่าง คุณอาจารย์ ประกอบย่อไว้ใส่เสียง คุณแม่เลี้ยงจนใหญ่พอเศร้า คุณพ่อเลี้ยงจนใหญ่พอเศร้า บ่ได้เศร้าทางหากซอยกันแพงตุ่ม ซุ่มแสงเสือพงพันตุ่มตอม ซุ่มแสงเสือพงพันตุ่มตอมมา ถนอมแนบทางแรงเศร้าบ่ไร้มือ นี่ได้พระลูกแม่ลำเสียง นี่ได้พระลูกแม่ลำเสียง สาธุเด้อ สาธุเด้อ ขอให้นำมาสู่ซอยกันยามแค้น เป็นทางใจที่พอใจตุ่มตอม เป็นทางใจที่พอใจตุ่มตอมมา ถนอมแนบทางแรงเศร้าบ่ไร้มือ นี่ได้พระลูกพ่อลำเสียง นี่ได้พระลูกพ่อลำเสียง สาธุเด้อ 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 ขอให้นำมาสู่ซอยกันยามแค้น เป็นทางใจที่พอใจหุ่นนี้ เป็นทางใจที่พอใจหุ่นนี้ ขอให้มีแต่ย่องยอ ว่ามีแต่ย่อง ว่ามี มือ 10 นิ้วสุพรรณน้อยปากจรวด ขอกราบพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ต่อรองลงมาคณะกรรมการ คุณพ่อคุณแม่เฮาผู้ที่ทรงเกียรติมานั่งเป็นประธาน เป็นประมุขมาฟังหมอลำกลอนในมื้อนี้ บุญมหาจุลกฐินครั้งยิ่งใหญ่ วัดชัยมงคลของเฮา ฮ้ายกะอย่าฟ้าวตีเด้อแม่เด้อ ดีกะอย่าฟ้าวย่อง ให้ไว้หูฟังหู คิดว่าลูกว่าหลานคนหนึ่งย่างก้าวขึ้นมาบนเวทีในมื้อนี้ เอาบ่ขอเอาหลายไขทางอาจารย์หมอแคนเดินก่อนอีกจักหน่อยหนึ่ง ว่าเดินมา แม่นว่าเดินมา ฟังเด้อพ่อเรื่องบาปเรื่องบุญ ฟังเด้อแม่เรื่องบาปเรื่องบุญ หมอสุพรรณเว้าบ่คือเขาไกลกันหลายศอก ฟังดังเด้อ ฟังเบิ่งผมเนาะแม่นสิบอกบุญคือของดี บุญพายดีอบายพายต่ำ บุญนั้นซ้ำแล้วแบ่งแสนเถือ คันบุญถือกับผู้ใดผู้นั้น คันบุญถือกับผู้ใดผู้นั้น บ่ควรอุกคันละบ่ทุกข์อุกใจ มีแต่ใส่บุญพาให้ม่วน ผิดกับบาปเนาะแม่นหลายส่วนบาปแท้เนาะเอา บุญของขาวบาปนั้นของต่ำ บุญของต่ำบาปนั้นของสูง บาปมันจุงเฮาไปนรก ส่วนบุญนั้นไปขึ้นสวรรค์ พระประสุขไปสันไกลเพิ่นใจเพิ่น บุญนั้นเด้อเป็นของประเสริฐ ไผของแสวง มีเงินล้าน เงินแดงแจกทานให้ทาน สังอารามโนนแม่นให้ทาน ภิกขุยาคูให้ทาน บาปโนนแม่นทานผู้ของกินของอยาก เจตนาเด้อแม่นนั้นอยากหวังเพิ่งเอาบุญ เพราะว่าบุญของมันล้นลื่น บุญพาสุข พาซื่นพาม่วนพายิน คันได้กินให้อิ่มปากอิ่มท้อง หนึ่งราศีกะใสสองวันนาวันนั้น สองสุขหู สามสุขขังเด้อ สี่สุขแท่ง เกิดชาติใดกะบ่มีละไผแต่งคำว่าบุญบุญ เพิ่นว่าบุญเด้อแม่นบุญนี่บ่มีไผปัญญาเกิดเพลงสิบ่ได้สิบุญนั่นอยู่ไกล สิบุญนั่นอยู่ไกล อวยไปลองทางอุบลเฮาจักหน่อยหนึ่งบัดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ย เพิ่นว่าบุญได้บุญ เพิ่นว่าบุญปางกี บุญกฐินสามัคคี ร่วมใจกันอีกเทื่อหนึ่ง เอิ้นว่าบุญน้อมื้อนี้ พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาทำบุญมื้อนี้ ให้บุญได้ แม่นดังการ ให้บุญได้ แม่นดังการใสงามงามเอ้ยน้อง เอ้ยนางเอ้ย โอ้ย โอ้ย ละนา บัดนี้คนมีเอ๋ย อนิจจังบ่มั่นแท้ มีเกิดแก่เจ็บตาย จั่งว่าสังขารคนมันเปลี่ยนแปลงนอไปได้ สิมีเจ็บมีไข้โพยภัยมาบังเบียดเฮาแล้ว บางคนเป็นจ่อยๆ นอ แห่งแรงนั้นก็บ่มี ลุกย่างเฮาบ่ได้เดินย่างบ่มีเป็น กำมือไม้หลังบ่สร้างทานเอาไว้ จึงได้ลงมาใส่อยู่ในโลกสงสาร บ่กินงานนำเขาวัดวาบ่เคยเว้า บางคนเมากินเหล้า เมาสุราน้อย โอ้ ฟิน เด้อแม่เด้อ เฮโรอีนพิลายแนวนี้ก็บ่ดี ของสิ่งนี้ที่นำสู่เวที บ่มีไผย่อยกว่าเฮาเนาะดีแท้ พ่อหรือแม่ผมเอ๋ย อย่าไปมัวนำมอน โอ้ย น้ำมอนล้นไฟจี สร้างความงามความดี บุญกฐินในมื้อนี้ บุญกฐินในมื้อนี้ ที่บุญได้ แบ่งดังกันลอยซ้อน นานาวันนวลนา นานาวันนวลนา สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะ พันขอลาญาติพี่น้อง นอนหลับได้เงินเป็นกอง นอนหลับได้เงินเป็นกอง ให้ไหลมาเทมา ไหลมาเทมา ให้เจ้าภาพนั้นนาจงสุขีมีชัย วันนี้ลาไปจงสุขีเด้อ ขอลา ขอลาไปแล้ว นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้แก้วคันล้าน ประมาณหายาจะมีซ้อน นานานวลนาน นานานวลนวล นกเขาลาคอนมันบิน เจอนกเขาลาคอนมันบินแล้ว บินแล้ว บินแล้ว เอ้ย บินแล้ว